สวัสดีครับ หลังจากที่น้องได้กู้กระเป๋ามาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ กดเข้าไปเลย อ่าพอกดเข้ามาที่ ที พี แล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้นะ อ่า ทีนี้น้องก็จะพาไปดู NFT นะครับ นี่ NFT น้องก็จะมีประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ภาพนะครับ อ่า แตะเข้าไป ก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ ภาพที่เรามีอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ใครสนใจภาพไหนของน้องนะครับ ทักบอกได้เลย มีแต่ภาพที่สวยนั่นเลยครับ นี่เลย robot ก็มีนะครับ robot ใครสนใจภาพไหนน้องสามารถแบ่งปันได้นะครับ แบ่งปันกันได้แต่แบ่งปันไม่เยอะนะครับ เก็บคนละ เก็บไว้คนละห้าภาพสิบภาพหรือสองภาพสามภาพก็พอเนาะ แบ่งๆกันครับ ถ้าใครอยากได้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรน้องเก็บไว้ครับ เพราะว่ามีแต่ภาพที่สวยทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะ Identity นะครับ สวยมาก แล้ว robot ก็สวยนะครับ ชอบ robot ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งยังไงไม่รู้ อ่า Identity ก็สวยครับ แต่น้องโชว์แค่ประมาณแค่สามร้อยกว่าภาพนะครับ อีกร้อยกว่าภาพ อ่า โชว์ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันหมุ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 น <laughs> ต้องโอนออกไปกระเป๋าอื่นบ้างครับ แต่ค่าโอนภาพออกไปแต่ละครั้งก็ ถือว่าแพงแพงอยู่นะครับ ประมาณสามบาทห้าสิบกว่าสตางค์นะครับ ตีไปสามบาทหกสิบสตางค์เลยครับ ในการโอนภาพออกแต่ละภาพนะ ถือว่าแพงอยู่นะครับ ในกระเป๋า อ่า ที พี นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ ที พี เท่านั้นนะครับ ที่เห็นภาพ NFT ของบริษัทเรา และสามารถโอนให้กันซึ่งกันได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยครับแต่ละภาพสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าใครอยากสะสมภาพไหน อยากจะเก็บภาพไหน ทักหาน้องหลังบ้านส่วนตัวได้นะครับ น้องแบ่งปันได้นะครับ แต่แบ่งปันได้ไม่เยอะนะครับ แบ่งปันให้ไม่เยอะนะ น้องก็จะเก็บไว้เหมือนกัน
ตามเบาะแสที่แทนให้มาแล้วนะเหมือนหลังจากนั้นกี่ปีพี่พี่จำไม่ได้
ดูแล้วก็มีความสุขนะครับ สวย สวยงามมาก <coughs> โดยเฉพาะเทพธิดาสามขานี่นะครับ นี่เทพธิดาสามขา นี่ นี่นะครับ เทพธิดาสามขา
มันก็เลยก็เลยจบแค่นั้น
อันนี้ก็เป็นภาพที่
อ่าจะแจ้งแทนว่า เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์พ่อกับแทน
เอ่อเหมือนกับว่า แปลกๆมาอีกภาพนึงอะไรประมาณนี้นะ
ก็ให้แทนโทรหาเขาหรือแทนอยาก
อนาคตภาพนี้ก็อาจจะมีราคาสูงขึ้น
ต่อมา
เพราะว่าเหมือนกับว่าเอ่อเป็นภาพ ที่ไม่เหมือนใครเขาอะไรประมาณนี้ครับ อย่างการนั่งก็จะมีสองขาปกติแต่เทพธิดาสามขานี้ ด้านในเหมือนมีสองขาแล้วเหมือนมีขาอีกหนึ่งโผล่มามันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบเอ้ย เออมันก็เป็นภาพที่น่ารักน่าเก็บสะสมไว้อีกภาพหนึ่งอะไรเงี้ยครับ และภาพแฮชแท็กเจ็ดนะครับก็เป็นภาพที่สวยนะครับ เนี่ยภาพที่สวย แต่สังเกตดีๆ สังเกตดีๆมือฝั่งซ้ายก็ เหมือนจะ เรียวๆไปนิดนึงอะไรครับ แต่ละภาพก็สวยก็มีจุดเด่น แล้วก็มีจุดที่ คนที่เก็บสะสมเนี่ยเขาเลยเห็นว่าเฮ้ยภาพนี้มันผิดแปลกไป อนาคตน่าจะมีราคา อะไรที่เป็นภาพแปลกๆมักจะมีราคาเสมอ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เหมือนแบงค์เราก็เหมือนกันครับแบงค์เราถ้ามีอะไรแปลกปุ๊บ ก็จะมีราคา นักสะสมเขาก็จะซื้อไปเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตเพราะว่าอาจจะเป็นเหมือนว่าหายากแล้วไม่มีอะไรเงี้ย ใครเห็นภาพไหนแปลกๆก็ <coughs> สามารถเก็บไว้ได้นะครับทักมาหาน้องได้เลยน้องแบ่งปันนะครับแบ่งปันแต่แบ่งปันไม่เยอะนะ โอเคครับสวัสดีครับ